สวัสดีครับ แอดมินแจ๊สแจ๋ครับ เข้าสู่เดือนที่ 4 ของประวัติศาสตร์แจ๊ส101 นะครับ episode ที่ 13 แล้ว เดือนนี้นะครับเราจะไปพูดถึง Swing Era ครับหรือยุค swing กัน ซึ่งยุค swing จริงๆ มันก็ไม่ได้อยู่ดีปุ๊บปั๊บแล้วเข้ายุค swing เลย มันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จากที่ big band มันเริ่มโผล่ขึ้นมา ชื่อนักดนตรีในยุค swing สำคัญที่เราคุ้นตา ก็จะเริ่มโผล่ขึ้นมานะครับ ในต่างตำรานะครับก็จะนับยุค swing ต่างกันไปนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนับกันที่ปี 1935 ครับ จริงๆมันมีเหตุผลนะครับ เพราะมีเหตุการณ์สำคัญมากๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ แล้วก็ไม่ได้มีเพียงเหตุการณ์เดียวด้วย ตลอดทั้งเดือนนี้นะครับ อยากให้ลองสังเกตเลขนี้ไว้ให้ดี 1935 ครับ มันจะโผล่ขึ้นมาบ่อยมาก ก่อนที่จะไปที่ 1935 นะครับ เราก็จะมาดูเหตุการณ์บ้านเมืองกันก่อนนะครับ ว่าช่วงที่จะเข้าไปถึงทศวรรษที่ 1930 เนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในปี 1929 นะครับ เกิดเหตุการณ์ Stock Market Crash ขึ้นนะครับ ก็คือตลาดหุ้นแดงเถือกเป็นครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า The Great Depression หรือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่นะครับ เหตุการณ์นี้เกือบที่จะทำลายอุตสาหกรรมแผ่นเสียงไปเลยทีเดียว ยอดขายแผ่นเสียงในปี 1929 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านแผ่นนะครับ แต่พอเข้าปี 1933 เนี่ยเหลือเพียงแค่ 4 ล้านแผ่นเท่านั้นเอง ค่ายเพลงที่คุมตลาดอย่าง OK Gennett แล้วก็โคลัมเบียนะครับ ก็ล้มละลายครับ มีค่ายเดียวที่รอดนะครับคือ Victor เนื่องจาก Victor เนี่ยเขามีคลื่นวิทยุ RCA ของเขานะครับ ก็ช่วยดึงค่าใช้จ่ายไปได้ส่วนหนึ่ง แต่แล้วนะครับก็เกิดเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาครับก็คือตู้เพลงครับก็กอบกู้ค่ายเพลงต่างๆขึ้นมานะครับแล้วก็ในช่วงต้นของปี 1930 เนี่ยก็มีค่ายเพลงที่รอดมานะครับคือโคลัมเบีย เนื่องจากมีการซื้อกิจการเกิดขึ้น โดยสถานีวิทยุ CBS นะครับได้เข้าซื้อกิจการโคลัมเบียเรคคอร์ดแล้วก็ทำให้โคลัมเบียรอด แล้วก็วิกเตอร์นะครับค่ายนี้รอดอยู่แล้วจากคลื่นวิทยุ RCA แล้วก็มีค่ายเดคคาที่รอดด้วย เมื่อเราพูดถึงยุค swing นะครับเราก็ต้องพูดถึง The King of Swing นะครับ The King of Swing เนี่ยก็คือ Benny Goodman ครับ Benny Goodman ก็เกิดในสลัมเมืองชิคาโกนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยก็เป็นผู้อพยพมาจากยุโรปตะวันออก ซึ่งตรงนี้จะไปมีความสำคัญทีหลังนะครับ ก็ทดไว้ก่อน ทดไว้นานๆเลย Benny Goodman ก็เล่นคลาริเนตนะครับ ทั้ง classical แล้วก็แจ๊สด้วยนะครับ แล้วเขาก็ยังเป็นเพื่อนซี้กับชาว Austin High Gang ด้วยในเมืองชิคาโกนะครับ ไอ้แก๊งที่ชอบไปฟังเพลงกันในร้านไอติมอ่ะ Benny Goodman เริ่มทำงานดนตรีจริงจังกับวงของเบนโพล็อกนะครับในปี 1925 แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงปี 29 พอเข้าปี 1930 นะครับเขาก็ไปเล่นกับ Hoagy Carmichael สมาชิกของวง Hoagy Carmichael ก็มีตัวจี๊ดๆมากมายนะครับ เช่น Bix Beiderbecke Bubber Miley Tommy and Jimmy Dorsey gene krupa เอ็ดดี้หลังโจเวนูที บัดฟรีแมนปี 1933 นะครับ benny goodman ก็ได้รับการติดต่อจากบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นแฮมมอนด์ครับ จอห์นแฮมมอนด์เนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าแฟนแจ๊สตัวยงนะครับ แล้วเขาก็รู้จักวิธีการตลาดมากมายนะครับ แล้วเขาก็ติดต่อเพื่อที่จะขอเป็น ผู้จัดการเป็นโปรโมเตอร์ให้กับ benny goodman ครับ ชื่อจอห์นแฮมมอนด์เดี๋ยวจะโผล่มาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเขาอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักดนตรีแจ๊สมากมายนะครับ แต่ว่าคนสำคัญคนแรกสุดเนี่ยคือ benny goodman เดี๋ยวเขาจะโผล่มาอีกครับ ปี 1934 นะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของ benny goodman ครับ ด้วยความสนับสนุนจากจอห์นแฮมมอนด์ benny goodman ได้เข้าไปเล่นให้กับค่ายวิทยุ NBC ครับ เล่นให้กับรายการที่มีชื่อว่า Let's Dance ซึ่งโปรแกรม Let's Dance เนี่ยนะครับเขาก็เป็นรายการเพลงแหละครับ แล้วก็ออกอากาศไปทั่วประเทศเลย เวลาที่เขาออกอากาศเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบดึกมากๆของฝั่งตะวันออกของประเทศนะครับ ก็คือช่วงแบบแถวนิวยอร์กอะไรเงี้ย แต่ว่า ในทางกลับกันฝั่งตะวันตกในฝั่งของลอสแองเจลิสในฝั่งของแคลิฟอร์เนียเนี่ย ก็เป็นในช่วง prime time นะครับ ก็เป็นแบบเวลาหัวค่ำคนฟังกันเยอะๆ การออกอากาศนะครับก็จะออกในช่วงวันเสาร์นะครับ ก็ทำให้มีคนฟังเยอะมาก benny goodman ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับจากฝั่งตะวันตก โดยที่เจ้าตัวเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่าเขาอ่ะมีชื่อเสียงมากขนาดไหนในฝั่งของลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนีย แต่แค่การออกอากาศในช่วง peak เนี่ยก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่า Let's Dance Program เนี่ยก็ได้มีงบประมาณให้ Benny Goodman Orchestra จ้างนักเรียบเรียงเสียงประสานทำโน้ตใหม่ให้กับวงนะครับได้ 8 เพลงต่อสัปดาห์ benny goodman ก็จ้าง arranger มากมายครับ และหนึ่งในคนที่ benny goodman จ้างก็คือ Fletcher Henderson นะครับ ถ้ายังจำชื่อนี้ได้เนี่ย เขาก็เป็นคนแรก ๆ ที่ทำให้เกิด big band แบบแจ๊สขึ้นมา เล่นใน Roseland Ballroom แล้วเขาก็ทำมาตั้งนานแล้วทำมาก่อน benny goodman ตั้ง 10 ปี แต่ว่าด้วยความที่คนแข่งขันมันก็เยอะขึ้น วงของเขาก็ย่อยสลายไปนะครับ เขาก็เลยผันตัวมาเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสาน ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ benny goodman ครับ ในปี 1935 อ่ะ เลขนี้กลับมาแล้วนะ Benny Goodman Orchestra นะครับ ก็จัดคอนเสิร์ตทัวร์นะครับ ลากไปตั้งแต่ฝั่งตะวันออก ข้ามประเทศไปถึงฝั่งตะวันตกเลย เป็นทัวร์ยาวมากๆ แต่ผลตอบรับของทัวร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ จนกระทั่งเนี่ยไปถึงประมาณกลางๆประเทศและแถวแถวเดนเวอร์โคโลราโดหรือซอลต์เลกซิตี้ยูทาห์นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มท้อใจแล้วว่าเอ๊ะหรือเราจะยกเลิกทัวร์นี้กันดี แต่ก็เป็นโชคดีของ benny goodman นะครับที่เขายืนยันว่าจะทัวร์ต่อให้จบ เพราะว่าเมื่อเขาไปถึงลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ คอนเสิร์ตนั้นที่พาโลมาบอลรูมเมืองลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ วันที่ 21 สิงหาคม 1935 คอนเสิร์ตครั้งนั้น benny goodman ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะครับ เพลงที่เขาเล่นก็มีตั้งแต่เพลงฮิตยุคเก่าๆ จากนิวออร์ลีนส์นะครับ อย่างเช่น King Porter Stomp ที่แต่งโดย Jelly Roll Morton หรือว่าจะเป็นเพลงสมัยนิยมนะครับจาก Tin Pan Alley เช่นเพลง Blue Skies ความสำเร็จและความโด่งดังของคอนเสิร์ตครั้งนั้นที่ Paloma Ballroom รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ดังข้ามประเทศนะครับมาถึงฝั่งนิวยอร์ก แล้วก็ benny goodman ก็เป็นที่รู้จักนะครับไปทั่ว แล้วก็ความนิยมของวงแจ๊สออเคสตราความนิยมของวง big band เนี่ยก็เรียกได้ว่าบูมในช่วงนั้นเลย เหตุการณ์นี้นะครับ หลาย ๆ เล่มหลาย ๆ นักวิชาการก็จะถือว่านี่คือจุดกำเนิดนะครับ นี่คือวันเกิดของยุค swing ในช่วงนี้นะครับ benny goodman ก็ไม่ได้ทำเฉพาะวงใหญ่อย่างเดียว เขาก็มีทางเลือกให้กับผู้ว่าจ้างนะครับ ด้วยการทำวงเล็กลงมาด้วย เขามี Benny Goodman Trio ครับ Benny Goodman Trio ก็ประกอบไปด้วยคลาริเนตก็คือตัวเขาเอง แล้วก็ teddy wilson ที่เล่นเปียโน แล้วก็ gene krupa ที่เล่นกลอง ซึ่งวงลักษณะนี้นะครับเปียโนคลาริเนตแล้วก็กลองเนี่ยเป็นวงลักษณะที่เจลลี่โรลมอลตันเคยทำมาก่อนนะครับ ทีนี้เราไปรู้จักกับสมาชิกเหล่านี้กันสักนิดนึงนะครับ teddy wilson ก็เล่นเฉพาะวงเล็กของ benny goodman เท่านั้นนะครับ แล้วเขาก็เป็นคนผิวสีด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยสมัยนั้นส่วนใหญ่วงเขาก็แยกสีผิวชัดเจนนะครับ ว่าวงนี้วงคนขาววงนี้วงคนดำแต่ว่า benny goodman เขาไม่สนใจสีผิวครับ เขาแค่รู้ว่า teddy wilson เล่นดี แล้วเขาอยากได้ teddy wilson ไว้ในวง แต่ว่าจุดนี้เองก็ทำให้วงอื่นๆ ในช่วงนั้นเนี่ยก็เริ่มกล้าที่จะผสมสีในวงมากขึ้น teddy wilson ก็ชำนาญในการเล่น stride เปียโนมากๆนะครับไอ้มือแบบกระโดดมือซ้ายอุมพาอุมพา แล้วก็เขาศึกษาสไตล์การเล่นจากเอิร์ลไฮน์สเอิร์ลไฮน์สเนี่ยก็เป็นมือเปียโนนะครับที่เล่นกับหลุยส์อาร์มสตรองแล้วก็เล่นกับ Hot Five ด้วย สมาชิกอีกคนหนึ่งของวง Benny Goodman Trio ก็คือ gene krupa ครับ คนนี้เล่นทั้งวงเล็กแล้วก็วงใหญ่นะครับ คอนเสิร์ตวันเกิดยุค swing ที่ Paloma Ballroom ปี 1935 นั้น gene krupa ก็อยู่ในนั้นนะครับ gene krupa เนี่ยก็เรียกได้ว่าโตมากับ benny goodman เลย เกิดปีเดียวกันอีกต่างหากนะครับ เขาเกิดในเมืองชิคาโกเหมือน benny goodman นั่นแหละ แล้วก็ใช้เวลาวัยเด็กนะครับกับพวก Austin High Gang ด้วย gene krupa มีความสำคัญมาก ๆสำหรับการตีกลองนะครับ นิตยสาร Modern Drummer เนี่ยถือว่า gene krupa คือบิดาการตีกลองสมัยใหม่เลย ในช่วงทศวรรษที่ 1930 นะครับ gene krupa ร่วมมือกับบริษัท Slingerland นะครับทำกลองทอมที่เราสามารถจูนหนังกลองนะครับ จะมีหมุดจูนหนังกลองอยู่ได้ทั้ง 2 ด้านนะครับ หน้าหลัง แล้วเขาก็ไปร่วมมือกับบริษัท Zildjian นะครับ พัฒนา hi-hat จากที่มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ ให้มันสูงขึ้นมา แล้วก็เป็นในแบบที่ปัจจุบันใช้กันอยู่ นอกจากนี้ยังมีการสร้างมาตรฐานลักษณะของฉาบในแบบต่างๆนะครับ ฉาบ ride cymbal ฉาบ crash แล้วก็ฉาบ splash เรียกได้ว่าถ้าไม่มี gene krupa ในวันนั้นนะครับ กลองในวันนี้อาจจะลักษณะไม่เหมือนทุกวันนี้ก็ได้นะครับ ปี 1936 ครับ benny goodman ก็เพิ่มนักดนตรีเข้าไปอีกหนึ่งคนในวง trio เขานะครับ ให้กลายเป็นวง quartet คนคนนั้นก็คือ lionel hampton มือไวบราโฟนครับ lionel hampton ก็เป็นคนผิวสีคนนะครับทำให้ตอนนี้วง quartet ของ benny goodman เนี่ยเป็นขาว 2 แล้วก็สี 2 แล้ว lionel hampton เคยเป็นมือกลองนะครับให้กับหลุยส์อาร์มสตรองออเคสตราครับ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งหลุยส์อาร์มสตรองก็เข็นไวบราโฟนออกมาจากมุมมืดของเวทีนะครับให้ lionel hampton เนี่ยลองเล่นดู สมัยนั้นเนี่ย ไวบราโฟนก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดใหม่นะครับที่เพิ่งผลิตขึ้นมา lionel hampton ได้ลองเขาก็ติดใจมากๆครับ แล้วก็เล่นยาวเลยทีนี้ ผลงานของวง Benny Goodman Quartet นะครับก็จะมีเช่นเพลง Dinah นะครับหรือว่าจะเป็นเพลง I Got a Heart Full of Music วงเล็กของ Benny Goodman นะครับก็เป็นที่โด่งดังทำให้วง big band อื่นๆในสมัยนั้นนะครับก็มีการทำอะไรแบบนี้ครับทำวงเล็กที่อยู่ในวงใหญ่ทีหนึ่งประมาณว่า band in band หรือวงในวงนั่นเองครับ ปี 1937 นะครับ Benny Goodman Orchestra วงใหญ่นะครับ ก็ได้ไปเล่น Battle of the Band ที่ Savoy Ballroom นะครับ แข่งกับ Chick Webb แต่แพ้ครับ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เราเล่าไปแล้วใน episode ที่แล้วนะครับ ปี 1938 มีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่มีความสำคัญครับ ก็คือที่ Carnegie Hall ครับ คอนเสิร์ต Carnegie Hall นะครับ จัดขึ้นในวันที่ 16 มกราคมครับ ปี 1938 คอนเสิร์ตครั้งนี้มีการเล่นเพลง Sing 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 ด้วย ซึ่งจะมี groove กลองนะครับที่ floor tom มาจาก gene krupa แล้วก็ groove กลองเนี้ยเนี่ยเหมือนเป็นลักษณะเด่นของ gene krupa เลย แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุค swing อีกอย่างหนึ่งด้วย แล้วด้วยความสำเร็จของคอนเสิร์ตนี้นะครับ gene krupa ก็ทำการดังแล้วแยกวงครับ เขาก็ไปทำวงแจ๊สออเคสตราของเขาเองนะครับ แล้วก็ลากยาวทำไปจนถึงปี 1950 เลย ปี 1939 นะครับ จอห์นแฮมมอนด์พามือกีตาร์คนหนึ่งมาให้ benny goodman รู้จักครับ มือกีตาร์คนนี้ใช้กีตาร์ไฟฟ้าซะด้วยสิ ก็เป็นหนึ่งในคนแรกๆนะครับที่ใช้กีตาร์ไฟฟ้า คนคนนั้นก็คือ Charlie christian ครับ ตอนแรกเนี่ย benny goodman ไม่ได้สนใจที่จะใช้กีตาร์ในวงของเขานะครับ แล้วก็พอเห็น Charlie christian แล้วก็แบบทำไมบุคลิกแล้วก็การแต่งตัวของนายมันช่างไม่ได้เรื่องอย่างนี้ แต่นั่นแหละครับ benny goodman ก็ยังให้โอกาส Charlie christian นะครับได้ลองเล่นในวงดู เขาก็ให้เข้าไป sit in นะครับหรือแบบเข้าไปนั่งเล่นเลยโดยที่ไม่ต้องซ้อมในเพลง Rose Room ซึ่งเป็นเพลงที่ค่อนข้างเก่านะครับ แล้วก็ benny goodman ก็คาดว่า Charlie christian อ่ะคงไม่รู้จักเพลงนี้หรอก Charlie christian ก็เล่นได้ดีมากๆนะครับ จน benny goodman ยอมใส่กีตาร์ไฟฟ้าลงในวงตัวเองครับ ก็คือใส่เข้าไปในวงเล็กนะครับ วง Benny Goodman Sextet เป็นวง 6 เครื่องนะครับ 6 ชิ้น ในระหว่างที่ Charlie christian เล่นให้กับ benny goodman เนี่ย พอเข้าปี 1940 มันก็เริ่มมีกลุ่มนักดนตรีนะครับที่เข้าไปแจมกันในคลับคลับหนึ่ง แล้วก็ทำให้เกิดสไตล์ที่เรียกว่าบีบอปตรงนี้ Charlie christian นะครับก็ใช้เวลาหลังจากที่เล่นกับ benny goodman เนี่ยไปแจมกับเขาด้วยนะครับ ก็คือ Charlie christian จะไปมีความสำคัญอีกทีตอนช่วงต้นนะครับ ช่วงที่กำลังกำเนิดบีบอปแล้วเราจะเก็บตรงนี้ไว้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่เราพูดถึงยุคบีบอปในช่วงเริ่มแรกครับ โอเค ก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กด thumb up กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีกำลังที่จะสนับสนุนนะครับ ก็เข้าไปที่ patreon.com/jazzjae แล้วก็เลือกระดับการสนับสนุนที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้แอดมินก็ไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ